จรณะ15วิชา8มันเป็นสุดยอดของวิชาจรณะสัมปันโน มันเป็นความบรรลุปันโนนี่คือความบรรลุ เป็นสมบัติ ท่านเรียกว่าจรณะวิชาสมบัติ เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า ซึ่ง ใน อภัตตสูตรใช่ไหม อภัตตสูตรกับอภัตถมานพอ่ะ นั่นแหละ ถกกันกับพระพุทธเจ้าเรื่องวิชา เพราะพระถะเขาถือว่าเขาเป็นพราหมณ์ผู้ เป็นเจ้าของจรณะ15วิชา8นะอภัตตสูตร ไปอ่านดูดีๆเถอะในพระไตรปิฎกเล่มแรกเล่ม9นะสูตรอภัตตสูตรสูตรที่3ต่อจากสามัญญผลสูตร อ่านดีๆโอ้โห มีไดอะล็อกที่ โอ้แต่ตอบกันนะโอ้โหสนุก นะผู้ที่ชัดเจนในธรรมรสแล้วนี่จะสนุกมาก นะ ซึ่งอาตมาก็ชี้ชัดในอภัตตสูตรนี่แหละที่พระเจ้าตรัสถึงความเสื่อม4ประการ ในความเสื่อม4ประการเป็นตัวชี้บ่งเอาไว้เลยว่าความเสื่อมนี่ให้ตรวจสอบตรงนี้เลย ความเสื่อม4ประการหนึ่ง ผู้ยังไม่มีวิชาและจรณะ นะนี่สรุปมาจากพระไตรปิฎก ผู้ยังไม่มีวิชาและจรณะแต่ไปแสวงหาอาจารย์ในป่า โดยเข้าใจว่าผู้ที่จะบรรลุจรณะ วิชาจรณะนี่คือต้องเป็นอาจารย์ที่อยู่ในป่า นี่เป็นความหลงผิดไง ว่าอาจารย์ผู้ที่จะสอนวิชาจรณะนี่เป็นผู้ทรงภูมิเนี่ยจะต้องอยู่ในป่า นะนี่เป็นความเข้าใจผิดเป็นความเสื่อมเลย นะ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็ไปหาอาจารย์ ออกป่าไป เพื่อที่จะแสวงหาอาจารย์ในป่า เพราะคนที่ไปเข้าใจว่าอาจารย์ผู้บรรลุวิชาจรณะสมบัติ คือต้องอาจารย์นี้ต้องอยู่ป่า ต้องอยู่ป่าไม่อยู่ในเมือง ไม่อยู่กับสังคม นะ นี่เป็นความ เข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิ พาให้เสื่อมข้อแรก นะ เพราะงั้นผู้ที่ ยังอยู่ข้อหนึ่งนี่นะเป็น ผู้ที่ไปเป็นอาจารย์เนี่ยยังเป็นคนปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมนะ เก็บผลไม้หล่นกิน ไม่เด็ดพืชผักเก็บเองขุด นะไม่ขุดไม่เด็ดไม่เก็บ เก็บผลไม้หล่นกิน ยังมี ธรรมวินัยอยู่ นะยังมักน้อยสันโดษ
รากพืช
นะ
รากของเขียว
ยังดูดี แต่ก็เป็นความเสื่อมข้อที่หนึ่งแล้ว ความเสื่อมข้อที่สองหนักกว่านั้น เลอะเทอะยิ่งกว่านั้นก็คือไม่เก็บผลไม้กินแล้ว ถือเสียมมีตะกร้า ขุดกินเด็ดกินเลยขุดเง่าไม้กินหาผลไม้เก็บกิน นะ แล้วก็ไปตามหาอาจารย์ในป่าหมดอีกแหละ ยังไปแสวงหาอาจารย์นึกว่าอาจารย์ที่จบวิชาจรณะเนี่ย คือต้องเป็นพระป่า ตีหัวเข้าบ้าน ต้องเป็นพระป่าไม่ใช่พระบ้าน นะข้อสองนี่ก็เสื่อมหนักเลยนี่ธรรมวินัยไม่มีแล้วละเมิดธรรมวินัย ข้อสามหนักเข้าไปกว่านั้นอีก ไปสร้างเรือนไฟไว้หลอกมนุษย์ ใกล้ ทางใกล้ หมู่บ้านประมาณ2 กิโลเพื่อจะได้เดินบิณฑบาตเข้าไปกินมากินเลี้ยงตน เนื้อความก็เป็นอย่างนั้น ใกล้หมู่บ้านประมาณ2 กิโลจะได้เดิน ทางไปบิณฑบาตกิน แต่ที่เสื่อมเพราะสร้างเรือนไฟ มีเรือนไฟนะเขาเรียกเรือนไฟ เรือนไฟคืออะไรเรือนที่บูชาด้วยไฟ โบสถ์วิหาร หรือการปฏิบัติประพฤติบูชาได้ด้วยไฟ สมัยโน้นยังไม่มีธูปเทียนเต็มที่ แต่ใช้กำยานใช้น้ำมันเปรียงน้ำมันเนย จุดเป็นไส้ให้มีเปลวกับจุดควัน โดยใช้ ข้าวสาร ใช้ ขี้เลื่อยโปรยลงไปใน ถ่านไฟอะไฟ ที่มาใส่แล้วก็โปรยให้มันมีควัน บูชาด้วยไฟเรียกว่าพวก อัคคียัน หรือบูชาด้วยน้ำ เรียกว่าสินจนยัน เพราะยังบูชาด้วยไฟยังจุดธูปจุดเทียนยังมีน้ำบุกน้ำมนต์ พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์อะไรกันอยู่เนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจึงหนักยิ่งกว่าพิธีมีวินัย และแม้วินัยไม่มีเก็บดอกไม้ในป่าในอะไรกินแล้วก็ ยังไม่เท่าไหร่ สร้างเรือนไฟขึ้นเลยเหมือนกับธรรมกายเนี่ย ธรรมกายนี่เป็นตัวอย่าง 100% ในความเสื่อม4ประการนี้ครบถ้วนบริบูรณ์มีสภาพเชิงซ้อนด้วย เป็นสภาพเชิงซ้อนด้วย เขาทุดงเตะท่าเดินไปขบวนกันสวยงามมาเดินในเมือง อย่างนี้เป็นต้น ซับซ้อนมากเลยทุดธรรมกายเนี่ยนะ เอาต่ออธิบายนี้ก่อน เรือนไฟแล้วอันที่สี่ สร้างเรือนไฟมีประตูสี่ด้านไว้ในหนทางใหญ่สี่แพร่ง
บ้านเลย
หมายความว่าอะไร
ในกลางตลาดใช่ไหม
หมายความว่าโอ้โหอย่าว่าแต่สี่แพร่งเลยเนี่ย ไอ้วงเวียนกรกฎามีกี่ถนนนะมีกี่แยกอะ
ห้าแยก
ห้าแยกนะมันแค่ไอ้นั่น แค่อะไรอะ
ลาดพร้าว
มะ
ลาดพร้าว
ฮะ
ห้าแยกลาดพร้าว
มันมีห้าแยกแล้วห้าแยกทางอะไรอีกมี
พลับพลาชัย
ฮะ
ห้าแยกพลับพลาชัย
อาแปปปาชัย อันนี้มัน วงเวียนกรกฎาเนี่ยกว่าห้าแยก
อนุสาวรีย์
มันโอ้โหไม่รู้กี่แยกเลยเรียกว่าทุกสายพุ่งเข้ามาหา เรือนไฟหรือว่าโรงเรือนที่เป็นอันนี้ของเขา เหมือนกับธรรมกายส่งรถออกไปรับทุกสายเลยไป รับเข้ามาสู่ที่ของเขาส่งรถใช่ไหมธรรมกายเขามีรถไป รับมาเขาอันที่เขาเลยบริการเพียบพร้อม นั่นนะ สร้างเรือนไฟเขามีเรือนไฟสร้างเรือนไฟมีประตูสี่ด้านไว้ในหนทางใหญ่สี่แพร่ง แล้วก็รอท่านผู้ อยู่มีวิชาและจรณะ นะ คือท่านผู้บรรลุธรรม วิชาจรณะสัมปันโนบรรลุวิชาจรณะ ซึ่งจริงๆไม่มีแล้ววิชาจรณะ ดับไปไปเป็นนั่งหลับตากันหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกลืมตา ที่ไปศึกษาปริญญาเก้าศึกษาด็อกเตอร์ศึกษาทั้งบัญญัติพยัญชนะ ก็ไปคิดว่าปฏิบัติคือหลับตา ออกป่า พระออกป่าก็คือปฏิบัติก็หลับตา ซับซ้อนเหมือนอย่างธรรมกาย นะ ซับซ้อนเหมือนธรรมกายนี่ซ้อนเลยว่าเป็นทั้งพระกรุงพระเมืองยิ่งใหญ่เรียกว่าแบบโลกที่เป็นโลกีเขาเอารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จัดจ้านทุกประการ เขารวมไปไว้ของเขาหมดเลย นะ นี่คือความเสื่อมในข้อที่สี่นี่ธรรมกายนี่ความเสื่อมในข้อที่สี่ เต็มรูปเลย นะ นี่คือความเสื่อมสี่ประการที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เป็นการพิจารณา ถ้าขยายความเราจะโอ้โห พระพุทธเจ้าคิดไม่ถึงว่า ทุกวันนี้ยุคนี้นี่มันจะมีองค์ประกอบพิสดาร พิกลพิการอะไร รวมเข้ามาเป็น สิ่งที่ปรุงแต่งร่วมกันไปโอ้โห อาตมาก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาทำไมถึงเลอะเทอะกันได้ถึงขนาดนี้ นะ ทำลายรูปธรรมพระพุทธเจ้า ชิบหายวายป่วงยับเยินหมดเลย นะก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะ คำว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นี่ก็ยังเข้าใจกันยังไม่ค่อยชัดเจนกัน คำสอนอนุสาสนีคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วมันลึกซึ้งมาก ศีลเป็นปาฏิหาริย์ทุกศีลทุกบท ไม่ใช่ปาฏิหาริย์เพราะ เหาะเหินเดินน้ำดำดินอย่างรู้ใจคนอะไรอะไรเป็นแบบ ลึกลับเป็นแบบ ที่หมายพิลึกพิลาเป็นทิพย์ เป็นแบบทิพย์แบบแมจิคอลไปมันไม่ใช่อย่างนั้น นะอนุสาสนีปาฏิหาริย์มันต่างกันเลยกันคนละเรื่องกับอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ อิทธินั้นเป็นรูป อาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นเป็นนาม ไม่ใช่ความลึกลับความเก่งวิเศษที่มัน พิเศษเกิน อิทธิปาฏิหาริย์นี่ประหลับประหลาด หรือ แม้แต่อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็ลึกลึกลึกลับประหลาดประหลาด หาเหตุหาปัจจัยไม่ค่อยเจอซะด้วยซ้ำไม่ใช่อย่างนั้นของพระเจ้านี่ มีเหตุมีปัจจัยจับต้องได้ด้วยอายตนะหก พิสูจน์กันเป็นคำสอน เอาค่อยๆอธิบายกันไป นะ เป็นอนุสาสนีปฏิหารให้ลูกๆชาวอโศกได้เข้าใจเข้าถึงและพัฒนาจิตวิญญาณด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นบนเส้นทางของการปฏิบัติที่เลิศยอดสูงเยี่ยม ที่องค์สมเด็จพ่อ นะคือพระพุทธเจ้าได้ให้ไว้แก่พุทธบริษัทสี่เป็นพุทธสมบัติที่ปรากฏในพุทธคุณเก้า นะในพุทธคุณเก้าก็มีหนึ่งก็คือจรณวิชาจรณสัมปันโนนี่แหละ นะอยู่ในพุทธคุณเก้านอกนั้นเป็น ฉายาที่ สรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งนั้น เนื้อแท้ของธรรมะ ก็คือพุทธคุณเก้า หรือจรณะ15ขออภัยไม่พูด คุณข้อจรณะ15ในพุทธคุณนี่มีฉายาอยู่ทั้งหมด
ครับ
ฉายาอีก8ข้อ มีเนื้อแท้คือ1ข้อคือจรณะ15วิชา8นี่แหละ เป็นเนื้อแท้ใน9อีก8ข้อเป็นความชมเป็นพระอรหันต์เป็นพระควโตเป็น ผู้สอนมนุษย์ อย่างไม่มีใครเทียบเป็นอะไรอะไรต่างๆนานาจนกระทั่งขั้นสุดท้ายพระควโต จรณะ15วิชา8นั้นมันเป็นแกนแก่นของธรรมะพระพุทธเจ้า ยังไงยังไงมันก็ไปไม่ ฌานก็อยู่ในนี้แหละ ฌานก็อยู่ในจรณะ15วิชา8นี่แหละ ซึ่งเป็นฌานของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ฌานของเดรัจฉีถ้าฌานเดรัจฉีก็ไปนั่งหลับตาเอา ฌานเดรัจฉีก็จะต้องเข้าเข้าออกออก คำนี้ แม่ยิ่งใหญ่นะฌานเดรัจฉีนะคือฌานเข้าเข้าออกออกเข้าฌานออกฌาน แต่ฌานของพระพุทธเจ้าไม่มีเข้าไม่มีออก ไม่มี ฌานของพระเจ้าคือปัญญาคือความกระทบสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ทุกอย่าง แล้วจิต เจตสิกเป็นปัญญา ฌานคือปัญญาเป็นความรู้เป็นธาตุรู้ที่รู้เปิด ชัดเจนสว่างครบ ครบจักษุ ปัญญาญาณวิชาอาโลก ห้าตัวนี้ก็ เป็นตัวขยายความหมายของความรู้เป็นธาตุรู้เป็นตัวรู้ที่รู้อย่างจักษุ ปัญญาญาณวิชาอาโลกอาโลกะ เปิดเผยมีแสงอาโลกคือมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์ และก็มีตาหูจมูกลิ้นกายจักษุ หรือมีจมูกลิ้นกายทวารข้างนอกเปิดเผยรู้เพราะงั้นปัญญาญาณวิชา มันเป็นความรู้ที่เปิดเป็นความรู้ที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจพร้อมไม่ใช่มีอยู่แต่ในใจในใจในใจ เพราะฌานก็ดีปัญญาก็ดีไปอยู่ในใจเท่านั้นน่ะมันผิดหมด ผิดไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าของเดรัจฉี นะ ฌาน มันเป็นที่เรียกว่าวิสัยฌานวิสัย วิสัยเนี่ยเป็นสยะเป็นตัวผู้ที่มียิ่งขึ้น ประเสริฐสุดแล้ววิสัย อาตมาอาศัยคำว่าสยะแปลว่าตัวตนเนี่ย อาศัย นิสัย วิสัย อนุสัย อาตมาเอามาใช้สี่คำ อาศัยนิสัยวิสัยอนุสัย สัยก็คือสยะตัวตนตัว ซึ่งอาตมาก็แยกมาแล้วสักกะก็ดีสวะก็ดีสยะก็ดีสยะเนี่ยเป็นตัวละเอียดสุดแล้วโดยใช้พยัญชนะของตัวต้น ของเศษวรรค ส่วนตัววะนั้นเป็นตัวที่ห้าของเศษวรรค ยะระละวะเอาตัวที่สี่ยะระละวะเป็นตัวที่สี่ออกนอก ไสคลิตัวที่สี่วะ มาเป็นสวะ สักกะ ใช้พยัญชนะตัวแรกของพยัญชนะ ทั้งหมดห้าวรรคเลยกะขะคะคะงะ เป็นตัวต้นของวรรคต้นเลย จึงค่อยมากะขะจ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 ะตะทะนะตะทะทะนะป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 ะมะตัว วรรคห้าวรรคที่ห้า ส่วนยะยะละวะยะเป็นตัวแรกของเศษวรรค อย่างนี้เป็นต้น นะ พยัญชนะก็เป็นตัวแทนสภาวะทั้งนั้น ถ้าเข้าใจลึกซึ้งนึกสภาวะกับพยัญชนะ ที่ ถูกต้องจริงๆแล้วมันก็จะได้รู้ความจริงที่ลึกละเอียดซึ่งอาตมาพอมีความรู้อันนี้ก็พูดเรื่องนี้กันมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ซึ่งมันไม่ง่ายนะ เดาไม่ได้เดาสับสนเลอะเทอะนะ คำว่าฌานนี่นะ ที่ถึงขั้นวิสัยไม่ใช่แค่ขั้น อาศัยไม่ใช่แค่ขั้นนิสัย แต่เป็นขั้นวิสัยที่เป็นตัวสยะเป็นตัวตนที่เปิดใช้งานเต็มรอบ อาศัยนิสัยวิสัยสามเศร้า และมีอนุสัยเป็นตัวที่สี่ที่อาตมาใช้สี่คำอนุสัยนี่เป็นตัวจิต เจตสิกตัวที่เป็นตัวแกนแก่นของจิตเลย เพราะฉะนั้นผู้ที่มีสยะที่เป็นอนุ สยะตัวน้อยตัวเล็กตัวที่มัน สามารถเข้าไปหยั่งถึงได้ นะ มันยิ่งกว่าสวะยิ่งกว่าสกะ คุณจะรู้ได้เพราะฉะนั้นอาสวะกับอนุสยะ อาสวะตื้นกว่าอนุสยะ คำว่าอาสวะ อาสวะมี10สังโยชน์อาสวะมี10แต่อนุสัยนี่มี7อนุสัย7สังโยชน์ที่จะ สิ้นอาสวะมี10อย่างนี้เป็นต้นอาตมาก็เคยขยายความมานี้ขอผ่านไปก่อน สรุปตรงที่ว่ามันอาสวะมันยังหยาบ ยังต้นยังตื้นกว่าอนุสัยอนุสัยนั้น สมบูรณ์กว่า ซึ่งสุดท้ายจริงๆแล้วอนุสัยเนี่ย เป็นได้ทั้งวิ สุดยอดกับแย่อนุสัยแย่ก็คือเป็นกิเลสฝังลึกเลยอยู่ในอนุสัย ส่วนวินั่นเป็น อนุสัยที่เป็นของพระอรหันต์ขึ้นไป ยิ่งพระโพธิสัตว์ก็ยิ่งจะชัดในอนุสัยคือต้องอาศัยต้องนิสัยต้องวิสัยนะอนุสัยนั่นนะ ต้องอาศัยมันนะ อาศัยอย่างวิสัยด้วย เกินกว่านิสัยนะวิสัยเนี่ยเกินกว่านิสัยเป็นวิสัยเลยนะ เป็นอจินไตย เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีฌานจึงอาศัยฌานในขั้นวิสัยจึงเรียกว่าไม่ใช่เรียกว่าฌานนิสัย แต่เรียกว่าฌานวิสัย นะ มันต้องอย่างนั้นเป็นตัวที่ใช้งานอยู่ทั้งสองตัวโดยใช้ตัววิเป็นตัวพยัญชนะกำกับ ทำงาน มันวิสัยนี่จะเป็นตัว dynamic ถ้าอนุสัยนี่จะเป็นตัว static เป็นตัวรูป วิสัยจะเป็นตัวนาม เป็นตัวเคลื่อน อนุสัยนี่จะเป็นตัวหลักไม่ใช่ตัวเคลื่อน อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฌานที่มีอยู่ในชีวิตของ คน นะ จะเป็นฌานที่ประกอบไปด้วยอายตนะหก ไม่ใช่ฌานที่มีอายตนะสอง แค่อยู่ในจิต มีมนายตนะกับธรรมายตนะเท่านั้นไม่ใช่ มีครบหกคู่เลย ตั้งแต่ จักขายยตนะ นะ กับธรรมายตนะ แล้วก็มีทั้งโสตายตนะ มีทั้งเสียงมีทั้งจมูกอะไรภาษาไทยกันแล้วกันทั้งตาทั้งจมูกทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรส ทั้งสัมผัสกายายตนะ ทั้งธรรมมนายตนะ ครบหมด ฌานเนี่ยจะมีครบหมด ทุกประตู ทวารตาหูจมูกนี่ก็เป็นฌานหมดไม่ใช่หลับตาจึงจะปีฌานอยู่เท่านั้น ก็พูดมามากมากมากเรื่องนี้เนี่ย พวกหลับตานี่จริงๆเลยก็ตรงกับที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า มันไม่รู้รูปนามมันไม่รู้จักจิตวิญญาณ ในข้ออาหารสี่นะเป็นคน
ข้อที่สี่
จิตวิญญาณรูปนามมันไม่รู้มันเหมือนกับ โจรร้ายที่ทำลายศาสนาอยู่ โจรร้ายที่ทำลายบ้านเมือง ท่านไม่ได้เปรียบเทียบโจรร้ายที่ทำลายศาสนาหรอก พระราชาก็ให้ไปฆ่าโจรร้ายนี่เสียด้วยหอกร้อยเล่มร้อยเล่มเช้า เจ้าพนักงานก็ไปฆ่าด้วยหอกร้อยเล่มเช้า กลับมาก็พระราชาก็ พบตอนกลางวันก็ถามว่าตายยังอะโจร ให้ใช้หอกร้อยเล่มไปแทงอะ ยังไม่ตายพะยะค่ะ ไปฆ่ามันอีกร้อยเล่ม เอาหอกร้อยเล่มไปฆ่ามันอีก เจ้าพนักงานก็ไปจัดการอีกแทงได้หอกร้อยเล่มนะหอกหักหมดอีก ตกเย็นมาพระราชาพบเข้าเป็นไงตายยังโจร ยังพะยะค่ะ ท่านก็ จบด้วยปลายเปิดไว้แค่นี้พระพุทธเจ้าตรัสจบปลายเปิดหมายความว่า ไอ้คนที่มันหนังเหนียวมันแทงไม่เข้ามันไม่รู้สึกรู้สาอะไรเนี่ยมันก็คือไอ้โจรตรงนี้ ปากหอกศาสนาเนี่ยใช้ปากหอกเท่านั้นนะแทงเข้าไปเถิด แทงเข้าไปปากหอกนั่นหักหมดปากหอกไม่รู้กี่ร้อยเล่มร้อยเล่ม นะ จนเดี๋ยวนี้ก็ยังแทงไม่เข้าไม่รู้สึกรู้สาอยู่อย่างนั้นนะตลอด เด้ออย่างนั้นนะ ไม่กระเตื้อง ไม่กระเยบขยับไม่เปลี่ยนแปลง ไม่รู้ว่าเอ๊ะโพธิรักษ์พูดอะไร เอาหอกมาแทง อะไรอ่ะ หอกคืออะไร มีเหรอ มันไม่ระคายไม่รู้สึกอะไรเลย มันมีปฏิกิริยาอะไรเลยโอ้ยอาตมาละเมื่อยจริงๆ เพราะฌานที่มีอยู่แต่ในมนายตนะกับธรรมายตนะเป็นคู่ภายในมนะกับธรรมะอยู่คู่ภายในอายตนะภายในคู่เดียว มันไม่ใช่ฌานของพุทธ มันใช่ฌานของเดรัจฉีของศาสนาอื่นที่ไม่ใช่พุทธ เขาก็มีฌานของเขาแบบนั้นอยู่ข้างใน แต่แล้วก็ออกจากฌานแล้วก็เข้าฌานใหม่ออกฌานเข้าฌาน ไม่ใช่คำตรัสของพระเจ้าโดยตรงเข้าฌานออกฌาน ของพระสารีบุตรกับธรรมทินา เป็นผู้พูดอันนี้ ไม่มีธรรมะของพระเจ้าไม่เข้าออกไม่เข้าเข้าออกออกมันเปิดฌานนี่คือตาเปิด ฌานไม่ได้อยู่ในลักษณะต้องไปเข้าไปออกต้องไปอยู่ในภาวะไม่มีแสงสว่างไม่มีอาโลกไม่มีจักขุไม่มีหูไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกายไอ้นั่นไม่ใช่ฌานพระพุทธเจ้าฌานนี่เปิดตาเปิดหูเปิดจมูกลิ้นกาย เปิดหมดแล้วมีแสงสว่างร่วมกันสองอย่างเลยมีทั้งรูปทั้งนาม มีทั้งวัตถุมีทั้งจิต นี่ฌานของพระพุทธเจ้า นะมีอายตนะหกพร้อมภายนอกภายในมีกายมีจิตพร้อม เพราะฉะนั้นฌานของพุทธเนี่ย ที่สัมมาทิฏฐิจึงไม่ใช่ฌานที่ต้องเข้าต้องออก ไม่มี เพราะงั้นใครยังพูดว่าต้องเข้าฌานออกฌานอยู่เนี่ย เราฟังเลยรู้ได้เลย ว่าคุณยังพูดเรื่องต้องเข้าฌานออกฌานเนี่ย อันนี้ แค่ภาษาคำว่าเข้าฌานออกฌานนี่ก็ สื่อ สภาวะสื่อสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิแล้ว นะมันเป็นภาวะของ ไอ้ที่เข้าเข้าออกออกแล้วก็เป็นหลับตาเข้าแล้วเรียกว่าเข้า หลับตาก็ไปเข้า แล้วก็จะต้องเข้าไปพอลืมตาแล้วก็ว่าออกจากฌานอะไรเงี้ยมันก็เป็นความหมายอยู่แค่นั้น ซึ่งฌานของผู้นั้นลืมตาเสมอ นะเข้าฌานมีแต่บุพเพนิวาสานุสติญาณมีแต่สัญญา ไอ้คำว่าสัญญากำหนดภายนอกมันก็ได้ กำหนดภายในมันก็ได้ แต่ปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวภายใน จะบอกว่าไม่ตัวภายในมันก็ไม่เชิงทีเดียวแต่มันรู้หมดทั้งภายในภายนอกแต่สำคัญคือต้องมีภายนอก ปัญญา จะว่าไม่มีภายในก็ไม่ใช่มันในยิ่งในลึกถึงขั้นอนุสัยเลยปัญญาน่ะ ในถึงขั้นอนุสัย แต่มันต้องมีภายนอก สัญญานะไม่มีภายนอกก็ได้ เพราะงั้นมีแต่สัญญาไม่มีภายนอก ไม่เป็นปัญญามันก็ได้ อดีต18อนาคต44ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสในพรหมชาลสูตร มันไม่มีปัจจุบันชาติ มันไม่มีทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรม มันไม่มีมันไม่เปิดแสงมีตามีหูกระทบสว่างอยู่นี้เป็นปัจจุบัน อาตมาก็อธิบายคำว่าปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบัน ที่เรียกปัจจุบันชาติมันต้องมีครบหมดทั้งตาเปิดหูจะได้รับเสียงอะไรๆอยู่ครบ เป็นสภาวะสองของทุกอันอยู่ตรงนี้ ถ้าหลับตาเข้าไปนั้น ท่านตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกสูตรว่าปัญญาไม่มีปัญญินทรีย์ไม่มีปัญญาพละไม่มี ถ้าไม่มีมรรคองค์แปดไม่มีสติปัฏฐานไม่มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ไม่มีสัมมาทิฏฐิ หก หนึ่งปัญญาสองปัญญาสี่สามปัญญาพละหรือปัญญาผล สี่ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ห้าสัมมาทิฏฐิหกมรรคังคะองค์ของมรรคทั้งหมด ถ้าไม่มีหกประการนี้ปัญญาไม่มี มีแต่สัญญา สัญญากำหนดภายนอกก็ได้กำหนดภายในก็ได้ อย่างที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ นะ เพราะงั้นในนัยยะสองในหนึ่งหนึ่งในสองเนี่ย ที่อธิบายกันอยู่เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งที่สุด